กินครัวซองแพงๆมาเยอะแล้ว วันนี้ครัวซองเซเว่นของคัดสรร ชิ้นละ สิบหก บาท แต่ถ้าซื้อ สาม ชิ้น สามสิบห้า บาท อืม มาลองกับ กลิ่น กลิ่นแปลกๆ อืม ก็ ไม่แข็งแล้ว แล้วก็ถามเขาว่าอบให้ใหม่ได้ไหมก็ไม่ <laughs> อบอุ่นน่ะ เพราะว่าที่เซเว่นนี้มีเตานะ แต่เขาไม่ได้อบให้ ก็ไม่เป็นไร นี่ อืม ก็คือไม่หอมอะไรทั้งนั้นเลย เหมือนกินแป้ง นุ่มๆ อันหนึ่งเฉยๆ ไม่ได้มีคุณลักษณะเป็นครัวซองอะ นอกจากรูปภารูปเฉยๆ หน้าตาเหมือนครัวซอง แต่ว่า น้องไม่เหมือนครัวซองอะ รสชาติด้วย เหมือนกินแป้งขนมปัง จืดๆ ไม่หอมเนย ไม่หอมอะไรเลย เขาลืมใส่หรือเปล่า อืม ก็ไม่ได้ ก็ตามราคาเนาะ ชิ้นใหญ่ขนาดนี้ขาย สิบหก บาทเอง ก็เอาไปจิ้มกับไมโลอะไรอย่างเงี้ย จิ้มกับกาแฟก็น่าจะได้ ให้มันดูดซับ ไมโลเข้ามาแล้วก็กินเป็นครัวซองไมโลอะไรอย่างเงี้ย ได้อยู่ ไปแล้ว แค่นี้แหละ